ล่าสุดยิปซีได้โพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมของตน พร้อมกับชี้แจงถึงวิดีโอที่ยิปซีได้ออกมาไลฟ์สดกับแฟนผ่านช่องทางอินสตาแกรมพร้อมรูปภาพคอมเมนต์ของเหล่าแฟนคลับที่วิจารณ์ทางด้านลบ มีข้อความว่า การที่เราพยายามนิ่งเฉยกับการถูก sexual harassment on social media ถือว่าเรายอมรับมันโดยอัตโนมัติไหมคะ ชี้แจงกับผู้สงสัยทีเดียวเลยนะคะ วิดีโอนี้ถ่ายทำเพื่อส่งเสริมให้คนระวังคำพูดที่อาจไปทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ วิดีโอนี้ถ่ายตอนเช้าบนโซฟาในห้องนั่งเล่น หลังตื่นมาชงกาแฟทำกับข้าว และเรายังไม่ได้แต่งหน้า ส่วนแฟนเวลาอยู่บ้านไม่ได้ใส่เสื้อเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เนื่องจากเป็นคนขี้ร้อนเหงื่อออกง่าย ในคลิปใส่กางเกงค่ะ แขนเรายื่นออกไปเซลฟี่ในแนวนอน ขนาดภาพมันเลยอยู่แค่ช่วงบนค่ะ พอดีไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายจริงจัง คุยกันธรรมชาติธรรมชาติค่ะ วิดีโอนี้ไม่ได้ถูกถ่ายหลังการมีเพศสัมพันธ์ตามที่คุณคุณหลาย ๆ คนเข้าใจผิดอยู่ค่ะ อีกทั้งยิปซียังมีข้อความคอมเมนต์ไว้อีกว่า ขอคำแนะนำด้วยค่ะ ปกติเป็นคนที่โดนคอมเมนต์ในเชิงนี้บ่อย แต่ก็ไม่เคยตอบโต้ใครเลย แต่ในคอนเทนต์นี้ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ สิ่งที่ต้องการสื่อ intention ของคลิป คือความหวังดี อยากให้คนคุยกันทักทายกันด้วยคำที่น่ารัก สิ่งที่ได้กลับมานอกจากความตั้งใจอันดีที่ถูกมองข้ามไปแล้ว ยังเจอกับคำพูดหยาบๆ insult มากมายที่ทำให้เสียกำลังใจและเสียความรู้สึกมาก เชื่อว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่เจอสิ่งที่ยิปเจอและไม่รู้จะจัดการยังไงกับมัน ก็ลุคเซ็กซี่ไงถึงโดนแซว ก็แต่งตัวแบบนี้ไงถึงโดนคอมเมนต์ ตรรกะนี้เราว่าไม่ใช่ เราเชื่อว่าผู้หญิงควรจะสามารถเป็นตัวของตัวเอง สามารถแต่งตัวเซ็กซี่เพราะเขาภูมิใจในตัวเองได้ โดยไม่ต้องเจอกับการคุกคามทางเพศแบบนี้ค่ะ ใครมีคำแนะนำหรือประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับยิปซีและคนที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ